เอาแล้วจังหวัดมหาสารคาม โดนซะแล้ว กรมทางหลวงครับ ดักได้สองพ่วง ระวังกันด้วยนะครับใครที่ผ่านมาตรงหน้าขนส่งมหาสารคาม เส้นมหาสารคามวาปี ใครที่วิ่งรถอยู่ ในทุกพื้นที่มหาสารคาม ระวังกันด้วยนะครับตำรวจลงพื้นที่แล้วครับ ผมแนะนำเลยวิ่งตามน้ำหนักจะดีที่สุดแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นรถพ่วงที่วิ่งทางรถไฟน่าจะไม่โดนนะ เพราะว่าเขามีตาชั่ง อยู่ในบ่อดิน นอกเสียจากว่าเขาจะใส่เกินน้ำหนักออกมา วันนี้เป็นวันหยุดราชการด้วยครับ เขาก็คิดว่า น่าจะเป็นวันหยุดก็เลย ใส่มาเยอะหรือเปล่า ระวังกันด้วยครับผม ฝาก ไปถึง พี่น้องชาวสิบล้อรถพ่วงนะครับ
มันสิคือว่าตีไฟมาแม่ทั้ง
เดี๋ยวพามาดูบ่อรถพ่วงครับ
มีหอดป้ายติดว่าพนักงานขับรถป้อมปะ
เป็นอย่างที่วางกัน
เอาไงเบื้องทางห่างด้วยนั่นประตูใช่ประตูขวาน่ะเห็นไหมน่ะ
โอทุนชัยนครปฐม
นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ ห้างหุ้นส่วนนี่ยังน่ะนายพนักงานขับรถเบ้อร์โทรพร้อม
โอ มี มีซื้อมีอย่าง
มีชื่อมีเบอร์โทรพร้อม
มันคือดีแท้
อืม
มันต้องมีดิ เวลาขั้นใดถือลองเลี้ยนก็สิบอกถือแต่ว่าไฟครับ
เออบอกคือครับพูดได้ครับ
เบิ้งทางประตูได้เลย
อ่า
โอ้ดีแต่ว่าเนาะ นี่ครับ ทางที่ผมพาเข้ามา
จักน้อยต้นแดงอยู่นี่ก็สิเสียดิ
บอบอมองนี่มันนี่บอดินอยู่นี่เอง
โอ้นี่
บ่เสียหรอก
ที่สนดจะให้ได้มันทายได้บ่ล่ะมันมาเขาบ่
นี่ครับ เอามันซื้อมันซื้อแล้วนี่ไง มีตาช่างด้วยนะ
บ่
อ่ะซื้อไว้
โอ้สั่งสั่งเข้มเลยตัวนี้
เออ
ว้า
ซื้อไว้ประมาณ เกือบห้าสิบไร่แล้วมั้งในนี่นะ
พุดเป็นหนองเลยตัวนี้
มีตาช่างด้วยนั่นขึ้นตาช่างทุกคันนี่นั่นน่ะ
โอ้โอ้มีแต่สั่งพร้อมเรียนออกอ่ะ
แนนขึ้นตาช่างทุกคันนะครับ
โอ้บ่ให้มีปัญหา
ไม่ได้กินนะครับผมบอกเลยเวลานั้นเขาก็วิ่งหินมาสต็อกไว้พอรถวิ่งหินก็เอามาวิ่งดินครับ
โอ้ป้าดูสั้นบักสามร้อยเลยบักไงเลย
นี่ครับ เออนี่นี่นี่เขาเจอดินดานตัวสิบเอารถสามร้อยได้จังไหน นี่ครับ
โอ้ขึ้นสั่งเลย
รถพ่วงวิ่งวน
ทันเกินดำถิ่มอย่างเดียว
เพราะว่าอยู่โครงการเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่าสามปีสองปีนะ เนี่ย เนี่ย โกบีมาสิบบ่ได้กินเลยเพราะว่ามันดินแก่น
เออ
อันนี้บ่อีกเจ้าหนึงนี่เพราะเขาเจ้าเอารถออกไปแล้ว
แคบ โอ้บ่บ่เนี่ย
แมนฮิตาชิคันยางเก่าไหมโมฮิโนยางเก่าไหม นี่ครับวิ่งหินมาเพื่อจะเอาไปลงรางรถไฟแล้วก็ พอวิ่งหินมาปุ๊บก็เอารถ พ่วงวิ่งดินต่อ
อันนี้ห้างก็นี่
เออมีซ่อมกันบ้างนี่ครับ โอบีไม่ได้กินครับมันเป็นดินดาน
โอ้ลงไปได้บ่บ่ได้นี่บ่ได้
บ้านบ้านผมเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าบ้านของผมเนี่ย ขุดลงไปเกินสิบเมตรคือเจอแผ่นหินดานขนาดยักษ์เลย ต้องใช้รถแยกอย่างเดียวถึงจะแตก ถ้าจะเอาแมคโครมัน มันไม่ใช่ดินตับม้าที่ดินตับม้าเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า ขุดลงไปมันก็แตกเป็นแผ่นเป็นแผ่นไป อันนี้เป็นดินดานขุด
โอ้ขันบักใหญ่เลยว่ะ
พูดน่ะแคท
แคทไม่เลยเด้อ
มีแคทป้อม
แคท
พูดน่ะ
ลงไปบ่ได้เนาะ
โอ้อยากเข้าไปรีวิวดูซานคันใหญ่ๆนี่เด้เพิ่นให้เข้าไปรีวิวไหม อยากเข้าไปรีวิว
มึงเนี่ยสิกำลังสิสร้างแคมป์ให้คนงานอยู่
งาน
ไม่ก็อยู่นี่ละ
มีรถพ่วงคันไหนที่รู้จักผมไหมเนี่ย ให้ผมเข้าไปรีวิวหน่อย อยากเข้าไปรีวิวเฉยๆนะไปรีวิว
อันนี้คือจอดแต่ว่าฝนอาบ
ไปรีวิวรถแมคโครเอ่อดูซานขูดดินดานอ่ะ
โอ้ต้องขี่มอไซค์มา
ว่าแมนต้อง
โอ้ต้องขี่มอไซค์มาคือไทยหน้า เจ้าก็ข่อยข่อยที่ถือของเจ้าถือเสียม
อ่ะ มันตรงนี้จะค้นละที่ใจดีนั่นเห็นว่าถือดินดานเห็นว่า
เออนั่นดินดาน
เจอดินดานแล้วครับเนี่ยตรงนั้นอ่ะถ้าเจอดินดานก็จะเป็นอย่างนั้นเลยแต่สามารถเอารถลงไปวิ่งในน้ำได้เลยนะ ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่ นานๆอ่ะจะเห็นว่าผมเอารถเจ้ากาฟิลอ่ะ ไปรับจ้างตักดินดานนี่แหละมันจะมีรถฮิตาชิแยกก่อนแตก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  แล้วก็ รถกาฟิลผมแมคโครแคทสามสองศูนย์ตักแผ่นที่เขาแยกอ่ะขึ้นใส่รถสิบล้อเขา มันต้องทำอย่างนั้นอ่ะ
ห้ามเข้าบ่ได้รับอนุญาต
มันมีมันมีบริษัทหนึ่งมามารับจ้างขุดสระโรงไฟฟ้าที่ขยะบ้านผมอ่ะ ลึกยี่สิบเมตร เขาก็มาจากภาคกลางเลยเขาก็คิดว่ามันจะขุดง่ายเหมือนภาคกลางเนาะ ลึกลงไปเท่าไหร่ก็ลึกได้ ขุดลงไปได้สิบห้าเมตรอีกห้าเมตรเป็นดินดานครับ เขาบอกว่า ไม่เคยเห็นดินเป็นแผ่นอย่างนี้มาก่อน เพราะว่ามันเป็นแผ่นใหญ่มันไม่ใช่แผ่นเท่ารถแล้วก็ขุดแล้วก็งัดขึ้นเนี่ยมันเป็นแผ่นขนาดใต้ดินขนาดใหญ่เลยดินดานแถวเนี้ย
นี่นี่แดงๆที่ไหนไม่น้อง
เขาต้องใช้รถแยกมาแยกแล้วก็ตักออก
แดงๆก้อนๆนี่
ก็เลยกลายเป็นว่าอยากจะกินหมูก็กลายเป็นหมูที่มันเหนียวหมูเหนียวหมูหยาบ
หัวมึงไอเล่มาเลยว่ะ
ดีแล้วล่ะขยายซีเรียนเนี่ยเล่นเพราะจะรถพ่วงเรียนแล้ว
มึงไงรักไง
แต่ข้อดีของเขาก็คือเขาเขามีตาชั่งแล้วก็ชั่งน้ำหนักมาตรฐานนะครับ เขาก็ทำดีอยู่เพราะว่าเขาวิ่งงานโครงการไง
แต่กี่ทางมันต่ำนี่เขาเสริมเหมือนปากคานี่ตัวนี้
แมนมันบวมมันเห็นติดน้ำที่ข้างขางบวม เสริมจากตรงเนี้ยไปจนสุดปากทางประมาณ เพราะสามกิโลผมว่าเขากับว่าประมาณสองเนาะ
บ่ บ่บ่เออแม่นประมาณ
ประมาณสองกว่าๆเนี่ยแหละ ถ้าจะเอาดินไปปูแบบนี้จนเหมือนอ่ะคิดเบิ่งว่าซ้ำเด
ย่ำย่ำไปเขาจีตักออก
บ่ตากมันมาสิตากออกก็ถือจับแล้ว
เกียรติถนนต่อเลย
แมนเขาก็ต้องบดอัดให้อย่างดีขึ้นขึ้นให้แต่บัดนี้พอจะขึ้นให้ไทยหน้าแล้วบัดนี้กลายเป็นได้ดีในที่ไทยหน้าบัดนี้เพราะมันเป็นทางหลังเตา
อืม อบตหินคุกมาใส่รถ
เออเป็นทางหลังเตานี่นะเขาเนี่ยติดเจ็ดหลังเตาอยู่เดี๋ยวนี้
อบตหินคุกมาใส่รถ
ตกลงไปในร่องนี้คือ
จอด
คือจอดเลยครับ คลองคำคอรอได้บอกกี่ปอ ตรงตรงโค้งมินิทักอ่ะ เออไปทางพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออ
ผมมีหยังจะทำน้ำมัน
เอามันมาขาครับบอกกี่ปอ
โอ้เร็วดิฮอดปุ่น
เอาเขาอย่างนี้เขาเลยทางไปเออ
เดี๋ยวนี้ดิ เร็วดิฮอดปุ่นเหรอขนาด
เออ กะรถออกจากนี้เพิ่งก็ใส่ได้ใส่เกียร์สามได้
โอ้สามหกนี่มันสี่
โล
เสียสาม
วิ่งในนี้ประมาณใช้ประมาณเกียร์สองธรรมดาได้อยู่เกียร์สามไม่ได้หรอก ถ้าเป็น slow ก็น่าจะเป็น slow เท่าไหร่ low สี่ low สาม low สี่ เพราะว่าใส่เยอะ
เท่านี้ เท่านี้เขาเจ้าให้ก็เป็นโคกคือว่าขายเขาเจ้าหลอกไปเฮ็ดหน้าหรอก
มาที่
ว่าต้องก้นเลิกหลอกไปเฮ็ดหน้าซื่อ
หลอกเจียลูก เขาจะลูกหลานเขาเจ้าอยากเฮ็ดเฮียนสิบ่ได้ซื้อมาถมอีกที แม่นบ่ครับ นี่ครับทางดั้งเดิมจะเป็นอย่างนี้ครับ เขามาทำเขาก็ถือว่าเขาพัฒนาให้นะ แต่ส่วนมากก็ ไถนาก็จะไปนาลำบากนิดนึงเหมือนถ้าขับไม่ได้ไม่เป็นเหมือนผมก็ติดใต้ท้องนะเมื่อกี้นี่ เพราะว่าคนที่ขับไม่เป็นเขาน่าจะไปตามร่องเลย ก็จะลำบากนิดนึง ก็ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เขาก็ทำมาหากินเราก็ทำมาหากิน ค่อยๆพูดกัน ผมก็เห็นใจนะบางทีรถพ่วงเพราะว่าคำว่ารถพ่วงเนี่ยมันต้องใส่เยอะเนาะ ถ้าว่าใส่หลายก็บ่คุ้มเขามันบ่ล่ะ
ว่าแล้ว เป็นนี่ก็ทำตามกฎหมายได้เหรอขึ้นตาช่าง
อ่าเขาก็ทำตามกฎเขาไม่ได้แบกนะเขาจะมีตาชั่ง
ห้าสิบห้าร้อย
หาสิบตันกับเบิ้ลเบาด้วยเหรียญในทางอย่างสิ บางทีถ้า เราไปนั่นเขามากๆเค้นเขามากๆเขา คือเขาไม่มีที่ที่จะไปซื้อดินหรอกถ้าไม่ซื้ออยู่ในป่านี้ <laughs> บ้าน บ้านน้องปิงบ้านอะไรนะเอ่อบ้านน้องโพดเนี่ยนะครับไม่มีที่ซื้อหรอก เขาต้องหาซื้อแถวนี้เลยถ้าเลยออกไปก็ดอนหวานก็ไกลบี อยากให้มีอย่างนี้แหละสารคามอยากให้มีบ่อดินมาตรฐานอย่างเงี้ย เวลาหกล้อซื้อดินมันถึงไม่ได้ไปลำบากกระจัดกระจายตามหมู่บ้านต่างๆอยากให้ซื้ออย่างนี้ เป็นหลุมดินอย่างนี้อันนี้คือไม่มีบ้านคนเลยนะ สบายเลยไม่ได้เดือดร้อนใคร วิ่งกันทั้งวันทั้งคืน
น้ำพื้นเราเรียนบ่
แลน แลนแลนประมาณสองเที่ยวประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเขาก็เศร้า โอเคครับผม มึงกับเบิ้งในอย่าง บ่ายสามบ่ายสี่นี่บ่ายหาตลาดน้องเวียงมึงสิเขาเรียนในแนว
ว่าได้หรอก
เขาต้องหยุดหยุดตัวหยุดบัดนี้มันเริ่มเรียนประมาณหกโมงบัดนี้
อืม รถจะไปยักล้อมัน
เออ เขาต้องเริ่มเรียนประมาณหกโมงไปไปหอดสี่ทุ่มเนี่ย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ มาดูเส้นทางรถพ่วง วิ่งดินในมหาสารคามครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่รถพ่วงวิ่งดินตอนนี้ เอาไปลงทางรถไฟ อยู่ข้างหน้าเรานี่มีสองพ่วงครับ ทางเส้นนี้มันกว้างก็จริงแต่ว่าที่หลบรถเนี่ย มันจะไม่ค่อยมี ระยะทางในบ่อเนี่ยประมาณ ถ้านับจากในบ่อจริงๆก็ประมาณ ผมว่าน่าจะถึงสามกิโลอยู่นะ ไม่ถึงก็เหลือน้อยแหละสามกิโล หนึ่งสองเกือบสามกิโล ตรงนี้กว้างครับตรงนี้มีที่หลบเยอะเลยตรงนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูอีกตามเข้าไปดูนะครับ ที่ผมมาทำคลิป เราถ่ายตอนนั้นที่เขาถอยหลัง ในเส้นนี้เลยครับ ที่เริ่มบันทึก คลิปเมื่อกี้ก็เพิ่งจะเริ่มเข้ามา ตรงนี้ก็กว้างครับ เขาลงทุนเอาดินดานนะครับดินลูกรังไอ้ดินคล้ายๆว่าดินดานข้างล่าง เอามาปูทำทางทั้งเส้นเลย ปูทำใหม่ทั้งเส้นครับแล้วก็ใช้เกรดเดอร์แล้วก็รถบดนะครับมาทำทางใหม่หมดเลย ครับ ว้ายตายแล้วครับรถไถ โอ้เขาเกรดทางตลอดท่านนี่ไหม ยังได้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับ ถ้ามันบวมมากๆหรือว่ามัน มันเป็นเส้นเป็น ตรงกลางขึ้นมากๆเขาก็จะเอาเกรดเดอร์มา แต่เขามีน่าจะมีคันเนี้ยจอดอยู่ข้างใน ตลอด รถมาจากภาค น่าจะภาคกลางเนาะ ไม่มีรถจากมหาสารคามเลยมีแต่รถมาจากทางอื่นทั้งนั้นเลย เกียดแป๊บเดียวก็เป็นร่องกลางแล้ว เดี๋ยวน่าจะมีพี่ใหญ่โผล่มา หาที่หลบได้เลย น่าจะเป็นที่เดิมแน่นอน นี่ก็เป็นที่หลบอีกหนึ่งที่ครับตรงนี้ ดินในนี้น่าจะพอนะเขาซื้อเอาไว้น่าจะพอ น่าจะซื้อลงไปแล้วก็ขุดลงไปลึกๆเลยอ่ะ เนี่ยถ้าใคร เป็นเจ้าภาพอยู่ในจังหวัดเนี่ย ทำบ่อไว้ขายดินอย่างนี้ก็รวยนะ แต่ไม่มีใครทำนะมหาสารคาม ไม่มีใครทำเลย เนี่ยพอเขาเสร็จงานแล้วเขาก็ไปนะเนี่ย แต่โครงการนี้น่าจะอยู่อีกหลายปี เป็นผู้รับเหมาเป็นเป็นอ่าของเขานี่น่าจะทำสถานีครับชุดนี้ แล้วก็มี รับช่วงทำสะพานมีผู้รับเหมาเป็นช่วงเป็นช่วง นะครับไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับ เจ้านี้ขนดินทำสถานีรถไฟครับ ใช้ความเร็วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ สามสิบนี่แหละ เหยียบก้อนหิน โอ้ไม่มีครับไม่มีรถวันนี้ผ่านสบายเลย วันนั้นที่ผมมาถ่ายคลิปก็เป็นตรงนี้แหละข้างหน้านี่แหละ เขาหลบเป็นอยู่ตรงสามแยกนี่แหละวันนั้นน่ะ นี่ตรงนี้ครับสามแยกตรงนี้ เขาเลี้ยวตรงนี้พอดี วันนี้ไม่มี